สวัสดีครับ วันนี้เราได้ข้าวมากินนะครับ เอ เราได้เป็นข้าวร้านข้าวแกงมหาลัยนะครับ อร่อยมาก บอกป้าเขาว่าบอกพี่เขาว่า เพิ่มข้าวดูพูนมากเหมือนภูเขา เดี๋ยวเราจะมาชิมกันให้ดูว่าร้านนี้อร่อยไหม อ่ะมาดูกันมาดูกัน อืม อร่อยอ่ะ
มอส
อร่อย
มอสไปไหว้ยัง ไปไหว้ที่
ไปไหนนะ ผัก
บอกเขาไงว่า
ข้าวกับผัก
ให้ห้องนั้นออกไปไว
อ๋อยัง
ก็เป็น
คุณบอก
ไปลองไปลองไหว้เจ้าของหอ เขาเรียกว่าอะไรเจ้าของที่
อ๋อเจ้าที่เหรอ
ไม่รู้ว่าแล้วแต่ความเชื่อนะ
นี่ก็ไหว้นะคุณมาอยู่หอในก็ไหว้ ก็ไหว้นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้า
อร่อยอ่ะทุกคน เหมือนจะเป็นเห็ดป่ะนี้
ได้
มีเห็ดด้วย นี่ มีเห็ดด้วย อืม อร่อย เปรี้ยวๆ ชอบอะไรแบบเปรี้ยวๆ อืม ครับ ผมชอบเหี่ยเนาะ ถ้ามันจานใหญ่อะ จานเล็กแต่ข้าวมันเยอะ
ตอนนี้ปีใหม่อยู่สนาม
หืม
ปีใหม่อยู่สนาม
มัน มันเขาอยู่สมุทรเหรอ
ทำไม
ปีใหม่
ไม่รู้
เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ไปหา
เหรอ
เราของกับพี่ปี
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นเลย
ก็ตอนที่รักไปอ่ะ
อ๋อเหรอ อืม อร่อยอ่ะ
เขาให้นมมาด้วย แต่ว่าไม่มีตู้เย็น
เออได้
คิดถึงตู้เย็นนะ
เดี๋ยวเรากินเสร็จนะครับ เราจะไปซ้อมสโมกันที่
บางทีก็เสียดายเสียดายนะซื้อแบบ
ข้างตึกอาเอ็นตรง
ชานมมาแล้วแบบบางทีอะกินไม่หมด
ข้างๆตึกมนุษย์ ระหว่างตึกเอ็นกับตึกมนุษย์อ่ะ
ไม่เสีย
จะแหละเราไปซ้อมตรงลานตรงนั้น
เออเสียกินไม่ได้ จริงๆอะถ้าเกิดเรามีตู้เย็นแล้วก็
ไปซ้อมสโมนะครับ เป็นซ้อมการแบบร้องเพลง ของคณะมนุษยศาสตร์ การใช้เสียงวอร์มเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่สถานการณ์เราซ้อมไปแล้วไง แหละเราจะไปซ้อมสโมกันนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนหิวข้าวบ๊ายบายอืม สวัสดีครับ ตอนนี้เราเรียนอยู่วิชาดนตรีและศิลปะการแสดงสื่อสารเวลา ห้าโมงยี่สิบห้า วันนี้อาจารย์ให้เพื่อนๆในคลาส วงดุริยางค์นี่คณะดุริยางค์ คณะวิดุ ให้เขาเล่นดนตรีให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู อาจารย์ตอนนี้เป็นแบบ ดนตรีอีสาน
วันนี้จะมานำเสนอในลาย
เดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับ
สุดแสดงเดี่ยวทาง ครับผม เดี่ยวลายสุสแนนครับ มันเป็น ออกทางสั้นครับ สุสแนนมันเป็นลายของแคนครับ ตั้งชื่อโดยโน้ตที่ใช้บ่อยที่สุดคือรูปสแนนของแคนครับผม ทางของ บุญมาเขาวงครับ อาจารย์ชุมเดชเป็นคนเรียบเรียงครับผม ก็คือเก่าคือเสือ
ขอบคุณครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาดน้อยนะครับ เรามาซื้อข้าวกิน เราเพิ่งสอบของอาจารย์ อาจารย์อะไรนะ
เอา
พงศักดิ์
อาจารย์ตั้ม
อาจารย์ตั้ม
มณี
เราเพิ่งสอบของอาจารย์ตั้มเสร็จนะครับแล้วเรามากินข้าวอยู่ตลาดน้อย เราได้อะไรรู้ไหมนี่ ว้าว เป็นผัดเผ็ดปลาดุกและ กะเพราหรือเปล่าไม่รู้ ผัดกะเพราหมู กรอบไม่กรอบไม่รู้
หมูกรอบ
จะลองชิมดูก่อนนะจ๊ะ ร้านเดิมครับ มหาลัยหมูทอด ไม่ใช่
อืม
ข้าวแกงมหาลัย ร้านที่มาเปิดใหม่ อร่อยมาก คือบอกเพิ่มข้าวคือข้าวพูนมาก นี่ หืม ข้าวผัดหมูกรอบ อร่อย คุณอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อร่อยมาก
ได้แกงพักพักเหรอ มันคืออะไรแกงฟักเหรอ
ดูดิ สิวขึ้น
อืม
หนึ่ง สอง ตายห่า ใช้ชีวิตมันจะตาย
อืม
ใช้ชีวิตแบบกลัวตายอ่ะ ไม่ไปแล้วนะร้านเราอ่ะ
อืม
พูดเหมือนเดิม
พูดอีกก็ ผิดอีก
อืม พูดจริงละ ไม่ไปไม่ไปไม่ไปพอละ ไปเดือนละครั้งสองครั้งพอ
ไม่มีตังค์
แม่เริ่มบ่นแล้ว
คือเพิ่งได้ตังค์มาเมื่อวาน
กี่บาทพันเหรอ เหมือนกัน เหลือเท่าไหร่ ห้าร้อย
เมื่อคืนนี้โอนไปสี่ร้อย
เอ้า
แล้วโอน ให้เขาก่อน กูร้อยหนึ่งอีการ้อยหนึ่งอีใหม่ร้อยหนึ่งอีอินร้อยหนึ่งก็สี่ร้อย โอเคนั้นแหละ แล้วก็นี่อีกสี่สิบห้าบาท จะตัดผมแล้วอ่ะผมยาวจังละ
ใส่แล้วเหรอ ตัดบ่อยมันแพงนะ
ก็ว่าอยู่ อ๋อ คือหิวข้าวอะกินแบบไม่สนใจตัวนะ
อืม
คือตอนนี้ รถมอไซค์รถมอไซค์ รถมอไซค์เรา แบตหมด อยู่หน้าโฟล์คพระนคร เรากินข้าวเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอารถไปขาย
เอ้า
เดี๋ยวเราจะไปเอารถ ให้โทรเรียกช่างมาดีกว่าเนาะ
เลย
โทรเรียกช่างมาซ่อมอ่ะ เอาแบตมาเปลี่ยนไง
ต้องที่ไหน
หน้าโฟกไง
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวถามพี่เขาก่อน ว่ามีเบอร์แบบ ช่างที่รู้จักไหม เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ย มีพี่พนักงานโฟกเขาอันนี้เขาเป็นช่าง แต่เขาไม่ได้เอาเครื่องมือมาเขาก็เลยดูให้พี่เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอันนี้ก็ได้ค่อยโทรเรียกช่างมาทำ ก็วันน่าจะโทรเรียกช่างมาขี้เกียจแล้วคือไม่อยากเข็นแล้วอะจะเปลี่ยนแบตเลยไง เราจะไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไป เอารถก่อน